ปกป้องพี่น้องบ้านนาชุมแสงทั้งสองหมู่ให้ได้รับแต่ความสุขความเจริญฝ่าฝนชลท่าตกต้องตามฤดูกาลมีแต่ฝนบ่เอาลม มีแต่ฝนดี ปลูกเทิงพ้นก็ให้ได้เกี่ยวเด้อสาธุ สักเค กาเมจรูเปคิริสิขะรัตเตจันตะริคิ วิมา เน อีเประเทจะคาเมตะรุวนาคาเนเคหะวัตุมิเขเต อุมาจยันตุเทวาชลาทาลวิสเมยกะคันทัพพนา งกัง ติทันตาสัมติเกยังมุนิลวะจะนังสานทวเม สุนัน ตุ สาธุผู้ข้าขออัญเชิญเทพเจ้าเราเทพยดาทั้งหลายที่สิงสถิตอยู่ในชะตมาวจรก็ดีในโสระ มหาภูมิก็ดีสิงสถิตอยู่นำบ้านช่องห้องหอน้อยใหญ่น้ำภูมิอากาศในป่ามาดมนเทียน ขอเชิญนางนางแก้ว อาเม ธรณีทั้งหลายจงมาปกปักมาภาย พี่น้องบ้านนาชุมแสงทั้งสองหมู่มือนี้ได้มาเชิญพระเวสสันดรเข้าบ้านเข้าเมืองขอให้ถูกต้องตามขนบธรรมเนียมประเพณีอย่ามีความเดือดร้อนเครื่องเกิดความประการใดขอให้ผู้ที่มาวันนี้และบ่ได้มาก็ดีให้มีความสุขสำราญเจริญจิต มีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยร่ำรวยทุกคนก็ข้าเทิน นะโม ตัสสะภะ คะวะ โต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะ คะ วะ โต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะ คะ วะ โต อะระหะ โต สัมมา สามพุทธัสสะ ฟังสากรยาเฝ้าอยู่สันสิโยพร้อมไพสิเชิญพระบาทไทยขึ้นบ้านแห่งนคร ฟังเอาสายาเฝ้าอ่อนกถาก่อนแต่หนหลังอยากให้ฟังชาคที่บนบันเชิญสองไทยฉันเคยเขียนเอาไว้ที่เขียนไปกี่อ่านเชิญพระองค์กลับบ้าน ที่ไข่ตาล อ่านทะเล สวนสายโย สวดดังบังพยาบรมเสียสนใส ต้นแก่นเงาจอมเจียงเจ้าจอมจ้า บุญ โอ้ สูงสังสอบขอบทำเท้าความกำกันเป็นที่อัศจรรย์เสียงเมืองนั้นเกือนกองเสียงตื่นตองกองสากุล โอ้ กองสากุล พุทธิงผ้าใจสันสถานปันทางปวงทั้งเขาหลวงสินีโนราชไว้วันวัดกวยสารทั้งสัตตบริพารจิตสันทุกขอบคันบริดานทั้งเขาจักรวาลกวยกวดแวงทั่วทุกแห่ง ไปมาวนเทียงกา ประวัติเตียนตวงเทวคือว่าลานน้อยทั้งสองเลิศแล้วกับทั้งแม่ออกแก้วสายสมอนกับพญาเวสสันดรตูนผ่านเงาจอมเจียงเจ้าสนใส ปัญญาไว้ขึ้นมอมอกับหน่อยนอผัว นสันเด ตนเป็นวรมเหสีแก่นเงาพระกษัตริย์เจ้าทั้งหกจึงลงมาประสบชุมนุมสันลบทำความปูนอ่อนน้อมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันยันทานในกาลยามใดต่างทาง ในกาล ยามนั้นบันอินทานทิลาดตนองอาจในตะวันทิงสาสัญญาธารา ก็ยังให้ หา ฝ นเอาสาดน้ำโอ้ นวงกาลปัตจาตัวคงมาในคงเกณฑ์ประเทศเทียนสาม เออ แน่ ตามันทางปังการเสียงตัวสตาเพียงข้าเว้นดูน้ำภิกษุทั้งหลายยามเมื่อให้โศกเศร้าและโศกา สัมเพลทาเจ้าเมืองมนมูสะผู้พองมวลมันทั้งเสนาและมนตรีทั้งเศรษฐีและถวยข้าได้มาพร้อมฝูง ท่านวานฝูงอาจารย์และนักปราชญ์ อำมาตย์ความฝูงหมู่เนืององนับได้ว่าสิบสองอาคู เห็นนี้เขามีใจยินดีบอนโศกเศร้าให้ห้องเงาเต็มดวงในไพโพ ยิ้มมาวาดเนื้อดกขาดใจตายเมื่อสาวัน ใบลง นะโอ้ย โอ้ ย ดอกไม้บนมองดวงในไฟควงทศมา นอกขาดใจตายเพื่อสายใบล้น ดวงลา ในพงไพทศมาห้องให้ขาดสายยุบสุขกับจีนจองใจเอาบาดใจทุนโคงยินนาลมลำบากขึ้นแนบเท้าด้วยดาวบ่เบาบ่เมื่อเมืองพนมมือเนืองเสียบนิ้วระวังเขียวขาดไหวสาธุการข้าน้อยกว่าวันวันสองกุมารกันไทยห่วงให้ลูกอกวอน วอนวอน ญ เชิญ เชิญผู้ท่อนจำเจ้ากับทางนางนวเงาบิงมาซีตนเป็นวลามาเห็นสีเลือดเดียวก่อยเมื่อพันแผ่วแก่เสียพี ด้วยสีสวัสดีบ่ลาไหวพระเวสสันตราด้วยบทบาทพระคาถาวา ตะวันจะโร อินสโรราชารัจังกาเลทโน อุโป ดังนี้เป็นเขา ตั้งแต่พระบาทเจ้าเจรจาเมืองมาอัฏฐาเครื่องใจไปเหตุว่าพระนี่เมื่อบ่ได้สิเส้นเจ้าแพงทาลงเชิญพระนี้ขึ้นเมื่อเป็นพินคำปักเกียรติเก่าเชิญพระนอเป็นเจ้าเจียงจอมพ้นภาพสกุลแรงลางแก่ไปฝ่าฝูงโมเสนาเมืองขอให้ยศสักเครื่องพันแผ่วเชิญพระนี้เมื่อสถิตพระสัตว์แก้วให้มันวงเมืององเชิญพระนี้คืนเมื่อจงหกหมื่นนางนุ่มเนาเชิญพระนอเป็นเจ้าแก่เสียพี โอ้ โห สองกษัตริย์ที่เอ้ยแก่นไทยบอกควรศิลาสิป่านครท้องไว้มันเศร้าดอกเจ้ามองเชิญพอดีขึ้นเมื่อปุ่นปองขึ้นเลี้ยงไฟฟ้าเชิญตั้งโลกสะไปลานั่งเกี่ยวมิงมัดซี เชิญพอดีขึ้นมา พุทธสดีไม่ออกแก้วเชิญทั้งสองพันแก้วพญาพ่อปิตาเชิญพอดีขึ้นเมื่อเลี้ยงทาลากาลูกน้อยอ่อน เจิญตอนเต่าเมื่อตุ่มดอกไฟพ้น เจิญพอดีขึ้นเมื่อห้องมีใจย้อนบนภาษาเชิญมาลัดเจ้าเดียวนี้สู่นั้นสร้างจิปาศิละวิมันต้องไว้ทั้งเมืองในห้างเป่าสวมองสร้างศิละเผาเสื้อทางบ้านในบนมองเชิญพอดีขึ้นเมื่อปุ่นปองขึ้นเลี้ยงไฟฟ้างามยิ่งนายิ่งกว่าเต่าสวรรค์ตามประเพณีอาจจะทำดังกล่าวเป็นเท่าเราสองที่สักกติปะปะปังนิติตัง สามสิบหก พระคาถาทวนทวนตามกระบวนบันเอวตูบเทียนทองดอกไม้แก้ว ถวายแล้ว ให้ตามคืน ให้ตามคืน โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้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  ยพระองค์ เชิญเด้อพระองค์เอ้ยบัดนี้ เออเอารับพรกันเด้อแต่เอาเด้อ โอ้ภาพไม่เก็บใจขาด
เอาภาพของมาเทศเทศอันนี้มา
เอา